ลูกๆเณรทุกคนนะครับ ตอนนี้ให้อยู่ในความสงบสำรวมเรียบร้อย ยืดตัวตรงๆ เพื่อที่จะได้รับบิณฑบาตจากศรัทธาญาติโยมของคณะคุณพ่อคุณแม่ วัดนิคมกิติยาราม ลูกทั้งหลายเมื่อคืนมาอาศัยนอนในสถานที่ เมื่อรับบิณฑบาตเสร็จแล้ว เราก็จะได้มาฉันภัตตาหารเช้า ในขณะที่เรากำลังจะกลับลูกๆทั้งหลายสามเณร ก็จะได้กล่าวขอบคุณ ท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดนิคมกิติยาราม รวมไปถึงลูกๆทั้งหลาย ก็จะได้เดินทางกลับไปที่วัดมงคลโกวิทาราม ฉะนั้นเมื่อคืนนี้ที่ใครทำผิดพลาด ที่ใครลบหลู่ดูหมิ่น คณะครูบาอาจารย์ รวมถึงสถานที่ ก็ขอขมาให้เรียบร้อยก่อนที่จะได้กลับไป เราได้จำวัดที่นี่เป็นระยะเวลาหนึ่งคืน แน่นอนว่าหนึ่งคืนนี้เราต้องได้อะไรไม่มากก็น้อยกลับไป สามเณรภาคฤดูร้อนทุกรูป ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเมื่อวาน รู้สึกจะเป็นเมื่อวานก่อน ก็ได้รับศีลจากพระอาจารย์ประพันธ์ไปเป็นรอบที่หนึ่ง ฉะนั้นใครที่ประพฤติผิดศีล กลับไปก็ค่อยไปรับศีลใหม่ ชี้แจงกำหนดการเบื้องต้นของน้องสามเณรถ้าได้ยินแล้วจำเอาไว้ วันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายนเราจะตักบาตรรวมจากโรงเรียนปทุมพิทยาคม ไปที่วัดมงคลโกวิทารามเหมือนวันที่สามที่ผ่านมา นาที ก็เจริญพรไปถึงญาติโยมทางบ้านนิคมกิติยาราม ที่มาร่วมกันใส่บาตรในวันนี้น้องๆสามเณรจำนวนเจ็ดสิบเอ็ดรูป ซึ่งบรรพชาในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ญาติโยมทั้งหลายที่คอยใส่บาตรญาติโยม ให้นั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเตรียมตัวอธิษฐานจิตให้กับน้องๆสามเณรที่เป็นลูกเป็นหลาน ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม หลักสูตรนี้ชื่อว่าหลักสูตร ยี่สิบสอง วันแห่งการตื่นรู้ ตื่นรู้ในศีล ตื่นรู้ในสมาธิ ตื่นรู้ในปัญญา ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่วัดนิคม แม้แต่วัดมงคลโกวิทารามเอง โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนวัดมงคลโกวิทารามไม่ได้จัดมาเป็นระยะเวลากว่าสิบปี ปีนี้ถือว่าเป็นปีดิถีมงคลเป็นปีแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะมีพระชนมายุครบเจ็ดสิบสองพรรษา แต่ก็จับพลัดจับผลูญาติโยมทั้งหลาย สามเณรเราได้เจ็ดสิบเอ็ดรูปเพียงพอดี เท่ากับพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนแรกก็จะทะลุไปถึงแปดสิบบ้าง หกสิบบ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าบุญภาวาสนาส่งอย่างไร สามเณรจึงมียอดที่เจ็ดสิบเอ็ดรูปพอดี เรียกว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็จะมีพระชนมายุครบเจ็ดสิบสองพรรษาในเดือนกรกฎาคม แน่นอนว่าลูกๆเณรของเราทั้งหลายญาติโยมก็เป็นลูกๆเณรที่มีอายุตั้งแต่แปดถึงสิบเจ็ดปี ซึ่งแปดถึงสิบเจ็ดปีนี้ญาติโยมทั้งหลาย ต่างคนต่างมาจากฐานะที่แตกต่างกัน บ้านที่แตกต่างกัน การศึกษาที่แตกต่างกัน โรงเรียนที่แตกต่างกัน เมื่อจับมารวมกันแล้วเป็นสงฆ์ คือมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน แรกๆก็จะไม่มีความสามัคคีสักเท่าไหร่ แต่อยู่รวมกันไป มีกฎของสงฆ์ มีกฎของสามเณรประพฤติปฏิบัติก็อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้ ซึ่งโครงการนี้วัดมงคลโกวิทาราม ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย นั่นก็คือสนองนโยบายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาคสิบพระธรรมราชานุวัตร ซึ่งทั้งจังหวัดอุบลเราเนี่ยญาติโยมทั้งหลายอำเภอหนึ่งมีประมาณสักสามถึงห้าศูนย์ ซึ่งวัดมงคลโกวิทารามเป็นศูนย์ที่ห้าของอำเภอเมืองอุบลราชธานี ประพฤติปฏิบัติมาแล้วกว่าสองสัปดาห์ญาติโยมทั้งหลาย สองสัปดาห์นี้ก็ฝึกเคี่ยวเข็ญตามที่ได้ และวันนี้เองตั้งแต่เมื่อวานก็ได้ขอความเมตตาจากท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดนิคมกิติยาราม คือท่านพระอาจารย์ทีทัศน์ฉันทโกได้เมตตาเอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับน้องๆสามเณรได้พักที่วัดนิคมกิติยารามเป็นระยะเวลาหนึ่งคืนเต็มๆแถมญาติโยมทั้งหลายก็มาช่วยกันทำกับข้าวอย่างแข็งขันก็ขออนุโมทนาสาธุกับพ่อครัวแม่ครัว ที่อย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในแรงสำคัญที่ทำให้ร่างกายสามเณรนั้นดำรงอยู่ได้เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมตามแนวของพระศาสดาเราต่อไป พระอาจารย์ทีทัศน์ฉันทโกเองท่านก็เป็นรักษาการเจ้าอาวาสใหม่ ท่านก็ยังสามารถบอกบุญญาติโยมเพื่อที่จะได้มาดูแลน้องๆสามเณรได้ และรวมกันกับพระพี่เลี้ยงรวมกันกับสามเณรก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยรูปญาติโยมทั้งหลาย แน่นอนว่าการอยู่ อื่นก็เดินตามบาทแรกเป็นบาทปัจจัยบาทต่อไปคือบาทข้าวปลาอาหารแห้งสามเณรอังปังไปหาพระอาจารย์ที่อยู่ด้านนอกนำหัวแถว พระอาจารย์เทิดชัยก็ได้พระอาจารย์รัตนพลก็ได้ไป สามเณรแถวแรกที่จะได้ไปบิณฑบาตยืดตัวตรงๆ สติให้ดูหนึ่งครั้งสามสองหนึ่ง
โลกครับผมจะได้พานำไหว้พระอาราธนาเบญจศีลพร้อมกันครับ เอา ครับเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัว กราบสามครั้งพร้อมกันครับกราบ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมโส มิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต